เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยนะครับว่าในที่นี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับหรือว่าคุณไพรวัลย์วรรณบุตรรวมไปถึงยังเคยเป็นอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังดีกรีเปรียญ9อีกด้วยนะครับอย่างอดีตพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากตอนนี้คุณแพรรี่จะได้รับความนิยมอย่างมากแล้วนะครับเมื่อย้อนกลับไปตอนที่ยังเป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์ครับก็ได้รับความนิยมแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากไม่แพ้กันซึ่งตอนนั้นนะครับหากย้อนกลับไปตอนที่ยังเป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์นะครับก็ได้เริ่มเป็นที่รู้จักจากการที่ได้เข้าร่วมเฟรมกับหมอปลานะครับในการช่วยกันหาความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับคนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เข้ามาร้องเรียนกับทางด้านของหมอปลานะครับก่อนที่หลังจากนั้นจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ร่วมไลฟ์สดกับทางด้านของอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังอีกท่านนะครับอย่างอดีตพระมหาสมปองหรือว่าตอนนี้นะครับก็คือคุณสมปองนครไทยสงฆ์ซึ่งสำหรับเนื้อหาในการไลฟ์สดตอนนั้นนะครับก็จะเป็นการพูดถึงกิจประจำวันของพระสงฆ์นะครับพร้อมกับได้สอดแทรกเรื่องราวธรรมะไปในตัวอีกด้วยในรูปแบบที่ฟังง่ายชวนขำขันนะครับจนถึงขนาดที่มีผู้เข้าชมไลฟ์สดมากกว่า 100,000 คนเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งต่อมานะครับเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปี 2564 ที่ผ่านมาทางด้านของอดีตพระมหาไพรวัลย์นะครับก็ได้ตัดสินใจลาสิกขานะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมจากองค์กรสงฆ์นะครับทั้งเรื่องของการไม่ให้นำเรื่องกิจวัตรของสงฆ์นะครับออกไปเผยแพร่รวมถึงเรื่องราวภายในวัดสร้อยทองอีกด้วยนะครับและอีกเหตุผลนะครับก็คืออยากจะลาสิกขาออกมาเพื่อจะออกมาดูแลคุณแม่ที่ป่วยเข้ารักษาผ่าตัดด้วยโรคมะเร็งนะครับซึ่งหลังจากที่ลาสิกขาแล้วนะครับเจ้าตัวนั้นก็ได้ผันตัวมาเปิดธุรกิจน้ำพริกแพรรี่นะครับแล้วก็เป็นครีเอเตอร์นักเขียนนะครับนักแสดงแล้วก็อีกหลายๆบทบาทรวมไปถึงมักจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกระแสสังคมอันร้อนแรงต่างๆอีกด้วยนะครับจะได้รับความสนใจแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากเช่นในตอนนี้นั่นเองครับ และล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำเอาโซเชียลฮือฮาแล้วก็ถูกแชร์กันสนั่นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับว่าล่าสุดทางด้านของคุณหมอหนุ่มแล้วก็อดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างคุณหมออ้ำอิราวัตอารีกิจนะครับได้มีการออกมาโพสต์ตรงๆถึงคุณแพรรี่นะครับครั้งที่ยังเคยเป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์นะครับโดยได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวความในใจพร้อมกับออกมาเปิดเผยสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้กันมาก่อนนะครับโดยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าท่านรับกิจนิมนต์มาคลินิกผมที่ราชบุรีหลายครั้งค่ารถก็ไม่เรียกค่าตัวทำบุญก็ไม่เคยร้องขอไม่รับปัจจัยทุกกรณีและทุกครั้งท่านจะพูดกับผมว่ามันเป็นกิจของสงฆ์ที่อาตมาต้องทำอยู่แล้วและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเวลาท่านมาในฐานะพระมหาไพรวัลย์ท่านนำสวดมนต์ได้ทุกบททุกวรรคตอนนั่งหน้าสุดของพระสงฆ์อีก8รูปที่นิมนต์มาจากคนละวัดคนละกลุ่มแต่ท่านนำสวดได้สมบูรณ์ไม่ผิดเพี้ยนสมเป็นเปรียญ9ประโยคแบบไม่ต้องสงสัยและทำให้สามารถไหว้ได้อย่างสนิทใจ ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านของคุณหมออ้ำนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนแห่เข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์กันสนั่นนะครับรวมถึงแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมแล้วก็เห็นด้วยกับคุณหมออ้ำกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ และทั้งนี้นะครับสำหรับจุดเริ่มต้นการเป็นคุณแพรรี่ไพรวัลย์ในตอนนี้นะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับเริ่มต้นจากการที่ได้มีเหล่าแฟนคลับหลายๆคนนะครับที่เริ่มตั้งชื่อต่างๆให้เข้ากับบริบทแล้วก็ลุคที่ดูสวยสุดแซ่บของคุณแพรรี่นะครับจนได้ถือกำเนิดชื่อนี้แล้วก็กลายเป็นคุณแพรรี่ขึ้นมาอย่างเช่นในตอนนี้นะครับซึ่งในตอนนี้คุณแพรรี่นะครับก็ยังคงไลฟ์สดขายของแล้วก็ร่วมออกงานต่างๆนะครับรวมไปถึงยังได้ออกรายการดังๆให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับอีกทั้งยังคงมีการออกมาพูดสอดแทรกธรรมะนะครับลงในเรื่องราวประเด็นสังคมต่างๆจนทำให้เกิดเป็นวลีเด็ดให้คนได้จดจำกันไม่เว้นวันอย่างที่เราเห็นกันในตอนนี้ได้นะครับ
เป็นสาวผิวสีค่ะ
ช่วงนี้นางพิศวาสอะไรฉันโทรหาฉันบ่อย
หนูว่าพี่พอต้องมีอะไรแน่นอน
ๆต้องมีแม่ว่าต้องมีอะไรแน่
เสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้พร้อมออกงานนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะเสื้อผ้าชุดผมเพิ่ม เลิศมากนี่ขนาดงานไฟลุกนะบอกตรง งานแบบ
ลุกสิ
โทรหาพี่ก๊อฟเมื่อคืนกี่ทุ่มวะแบบพี่ก๊อฟพรุ่งนี้มีงานนะ
4 ทุ่มแล้วก็โทรหาแม่เล็กตอนประมาณที่เกือบเที่ยงคืนเนาะ
แล้วพี่ก๊อฟบอกกี่โมงหนูไม่อยู่นะ
ใช่ไหมหนูโทรหาแม่เล็กประมาณเที่ยงคืน
ไปนครปฐมยังไงได้แม่ลงแม่เล็ก
เออนี่สวย
ขอบคุณผมจากแม่เล็กนะคะแม่เล็กเข้ากล้องหน่อยค่ะ
แม่เล็กเข้ากล้องนะ
เดี๋ยวจะตัดไปลงเพจนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สี่กี่พันคนเนี่ย
นะคะ
โอ้ย2,400สวัสดีค่ะทุกคน
2,400 ขอบคุณนะคะจ้างงานได้นะคะใครอยากได้แต่งหน้าสวยๆก็พี่ไมค์กอฟนะคะ
โอเคค่ะอ่ะแม่
ใครอยากได้แบบผมในชุดก็
นี่ ของแม่อ่ะ
แม่เล็กนมโตนะจ๊ะ
วันนี้สวยสวยมาก วันนี้ดูเป็นแบบ feel หวานเลยเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดแบบหวานๆแล้วกันเนาะตำส้มตำแบบหวานๆโดยที่ไม่ได้ตำส้มตำแบบว่าเผ็ดๆเจอกันที่สีฟ้า
ไปแล้วนะคะทุกคนไปก่อน เจอกันบ้านฟ้านะคะ
เจอกันบ้านฟ้าจ้า ไปอาจารย์
ทุกคนเด็กใต้น่ารักมาก พี่สวยไหมพี่สวยไหม สวยมากไหม <laughs> ทำไมหนูตอบเสียงเบาจังล่ะลูกน่ารักมากบอกมือบ่อยบอกเนื้อหน่อยบอกเนื้อหน่อยแล้วเข้ากล้องหน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย <laughs> น้องๆน่ารักมากอยู่ปอไหนคะอยู่ปออะไร ฮะ ปอสี่แล้ว
ได้เลยครับ
ครูดุไหมครูดุไหม
พี่แพรรี่ด้วย
พูดดีพูดดี อยากถ่ายรูปกับเด็กๆอ่ะ
เด็กๆด้วยเนี่ยครูเขาขอถ่ายคุณครูมาด้วยสิฮะ
มานี่น้องน่ารักมากเลยชื่ออะไรคะ ฮะ
เด็กๆมาครับข้างหน้ามาถ่ายรูป
ปออะไรคะปอห้าแล้วน่ารัก
เย็นก่อนข้างหน้านั่งแหละฮะข้างหน้านั่งข้างหลังเย็น
พี่ปองถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> อะไรคะ
มายืนด้วยกันก็ได้ครับนั่งบ้างยืนบ้างก็ได้ลกหันหน้าไปครับ
ไหนอะ วาดให้พี่เหรอเอ้ยน่ารักอะ
เฮ้ยเหมือนด้วยอ่ะ
เหมือนมากเลยลูกเหมือนอยู่
เฮ้ย
ไหนชื่ออะไรของใครของใคร
มองกล้องครับมองกล้องกล้องลงมองกล้อง มองกล้องให้เขาหน่อย คุณครูมาด้วยสิ
ถ่ายรูปนิ่ง
กดไลค์หน่อยครับ
เดี๋ยว
มีใครโดนบังไหมเนี่ย
อันนี้ของใครอ่ะสมุดใครลูก
เอากล้องหน่อยกล้องอาจารย์หน่อยลูก
นี่ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ไหนโชว์ที่โชว์ผลงานหน่อยสิ
ตัวเล็กเท่าไหร่เห็นไหมลูก
ตอบงานหน่อย นี่
อ๋อไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่คุณครูมาไหม
น่ารักอ่ะ
คุณครูมาฝากกล้องนะครับคุณครู
ซ่อนอยู่ข้างหลังพี่ปอ
ใครซ่อนอยู่อ๋อ
เด็กๆกระปุกกระปิกจังเลยผู้ฟังแบบหลายกลุ่มมากวันนี้ นี่คนนี้ได้รางวัลด้วยนี่ คนนี้ได้รางวัลด้วยนี่สวยไหมตุ๊กตาน่ารักไหม พี่สวยไหม ลูกไปนะ
แพรรี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์มา
อาจารย์โอ๊ย
อะไร
ทำไมตอนไปมันสวยแล้วกลับมามันเป็นอย่างนี้
อ่ะไม่สวยตรงไหนเมื่อยก็เมื่อยรองเท้าก็กัดตีน
เอาดีๆรองเท้าแก้วหายไปไหนเนี่ย
นี่แหละ เคยดูไหมเนี่ยนางงามหลังประกวดอย่างนี้ทุกคน
เอาดีๆใช่เหรอ
จะมาสวยกันตลอดเวลาสวยเฉพาะเวลาไป
โอ๊ยทำไมมันเป็นอีเพิงเลยอ่ะ
เร็วๆจะไปอาบน้ำละ
มันเป็นอีเพิงเลยอ่ะ
คันกีคันอะไรไปหมดแล้ว
น่าเกลียดมาก
คันหัวหัวก็คันวิกก็คัน
แล้วคันอะไรอีก
ทุกอย่าง คันก็ไม่หายเพราะว่าผัวไม่ได้อยู่ด้วย
เออจบ
ถ้าผัวอยู่ด้วยก็ช่วยได้บ้างอันนี้คันแล้วจะขับรถไปบุรีรัมย์
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวไปฝึกแล้วเดี๋ยวไปฝึกรำก่อน ไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรถติด รอค่ะเดี๋ยวก็ลงมาแล้วค่ะ
เอาไปจัดคนฟังให้น้องก่อน ให้ใส่ชุดสีฟ้าทำไมใส่สีชมพู
หนูชอบสีชมพู หนูจะได้ไม่
จะเข้าน้ำหรือยังพี่จะได้ไปจับมือ พี่จะได้ไปจับมือ
หนูขี้ไม่ออก
ต้องจับมือเบ่ง
ส่งพลังให้หนูด้วยหนูขี้ไม่ออก
แต่กลายเป็นสนุกนะเขากลายเป็นสนุกดูที่ไหนก็สนุกอ่ะ
สนุกแล้ว
ไม่สนุกอะไรเนี่ยเขาเลียนแบบก็อยู่เนี่ย
เราเป็นพี่น้องกันไหม
เฮ้ย
พี่น้องกัน ท่านพี่เราเป็นพี่น้องกัน
ทำตัวเป็นคนแปลก
จะหงายแล้วนะจะหงายแล้วนะ
ทำตัวเป็นคนแปลกหน้าทั้งที่เคยแก้ผ้าต่อหน้าเรา
จะหงายแล้วนะ
ท่านพี่เคยล้างก้นให้น้องด้วยนะ
โอ้โห
ของตัวเองยังไม่เคยก้มดูเลยจะไปล้างให้ใคร
ท่านพี่จำไม่ได้เหรอ
ของตัวเองตอนฉีดยังเดาๆอยู่เลย ถึงตรงไหนยังไงอะไรเงี้ย
วันนี้น้องอาบน้ำได้ยัง
3 วันแล้วนี่
อาบน้ำได้แล้ว
ผม ดูก่อน คือหัวเหม็นเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรเสร็จครับอาจารย์
รับรางวัลค่ะ เชิญค่ะคุณพี่ทนายค่ะ อะไรคะนี่ โอ้ยดอกไม้สวยจังเลยแต่คนมอบสวยกว่า แต่คนรับรางวัลสวยกว่าทั้งหมด ปากเบาไปนิดนึงนะคะ วันหลังขอปากแดงๆหน่อยนะคะมอบให้เหรอคะมอบสิคะ
ถือไม่ไหว
ขอบพระคุณค่ะดอกไม้สวยมากจากที่ไหนคะ
จาก Power Delivery BKK ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่อ้อมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์